สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอบ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือตะกรุดน้องแมวของหลวงปู่บุญหลาย อฺคคจิตโต วัดบ้านทรายทองตำบลนาเยียจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่ฮะจะมีตะกรุดคู่กันอีก อย่างหนึ่งก็คือตะกรุดน้องช้างนะครับผมพุทธคุณก็จะเหมือนกันนะครับผมพุทธคุณนี้เป็นไปในทางโชคลาภนะครับผมใช้ในการเจรจาค้าขาย เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมเป็นสุดยอดของมหานิยมนะครับผม เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนเลยครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมตะกรุดนี่ลักษณะเดียวกันนี้จะมีอยู่อีกประมาณ2รูปแบบนะครับผมก็คือตะกรุดน้องแมวที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้ฮะตะกรุดน้องช้างนี่จะเป็น แผ่น ปั๊มนะครับผมอันนี้จะเป็นลักษณะของยันปั๊มนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับผมถ้าตะกรุดน้องช้างนี่จะเป็น แผ่นปั๊มสีเงินนะครับผมแล้วก็มีอีกตะกรุดเมตตามหานิยมอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นตะกรุด สามกษัตริย์นะครับผมก็จะมีเนื้อที่เป็นทองแดงเป็นฝาบาทแล้วก็เป็นเนื้อโลหะสีเงินนะครับผม เนี่ยอันนี้จะเป็นตะกรุดน้องแมวนะครับ เป็นอักขระลายยันแล้วก็ ม้วนนะครับผมตรงกลางเนี่ยผมเคยเปิดดูครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น ผง น้องแมวนะครับผมผสมกับผงดินพุทธคุณต่างๆนะครับผมอยู่ในแกนกลางของตะกรุดนี้นะครับผมนะฮะทางวัดก็ได้ทำการ ใส่ เลี่ยม แบบขอบตะกรุดสแตนเลสหัวท้ายไปเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ นี่จะเป็นฟอนต์ลายมือของหลวงปู่เลยนะครับผมหลวงปู่นี้ขึ้นชื่อมากเกี่ยวกับเรื่องของจารอักขระลายยันต์ต่างๆลงในวัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคลของท่านไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเหรียญ หรือว่ารูปภาพต่างๆนะครับหลวงปู่ จะทำการ จารอย่างละเอียดนะครับผมแต่เนื่องจากตะกรุดนี้เป็นตะกรุดที่สร้างเป็นจำนวนมากนะครับผม เพื่อให้กับ พุทธบริษัทได้เช่าบูชานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วจำนวนการผลิตมากนี่หลวงปู่ ค่อนข้างที่จะ ชราภาพมากนะครับผมทางคณะศิษย์ก็เลยทำเป็นแผ่นปั๊มนะครับแต่ว่าก็มีคนขอรับเมตตาจากหลวงปู่นะครับผมในการจารอักขระต่างๆเดี๋ยวผมจะเอาตะกรุดที่หลวงปู่ได้ทำการ จาร เพื่อที่จะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับผม อันนี้จะเป็นแผ่นจารตะกรุดนะครับ เห็นนะครับ นี่จะเป็นแผ่นจารตะกรุดลายมือของหลวงปู่เลยนะครับเป็นแผ่นเล็กๆขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับจะเห็นได้ว่า ลายมือของหลวงปู่นี่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผมไม่ได้ เขียน3ตัว5ตัว10ตัวนะครับผมเขียนเรียกได้ว่า เป็นลายจานทั้งหน้าทั้งหลังเต็มไปหมดเลยนะครับผม นี่ฮะเรียกได้ว่าสายตาของหลวงปู่นี่ แล้วก็ การเขียนการจารของหลวงปู่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม นี่ฮะ กว่าจะเสร็จแต่ละแผ่นแต่ละชิ้นแต่ละอย่างนี่ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมพอมาเป็นตะกรุดน้องแมวตะกรุดน้องช้างตะกรุดเมตตาต่างๆนะครับผม ในรุ่นที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเนี่ยฮะ ลูกศิษย์ลูกหา ที่ขออนุญาตจัดสร้างก็เลยทำเป็นแผ่นปั๊มนะครับผม นะแล้วก็บรรจุผงพุทธคุณไว้ตรงกลางนะครับ ในปัจจุบันนี้ หลวงปู่ละสังขารไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่นี่ก็ถือได้ว่าทวีค่าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า มีประสบการณ์นะครับใครนำไปใช้แล้วก็ปรากฏว่า ประสบการณ์ต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับผมแล้วก็แคล้วคลาดนะครับผม วัตถุมงคลประเภทอื่นๆก็ปรากฏเป็นประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรอดพ้นอุบัติภัยต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องปืนผาหน้าไม้นะครับรวมๆแล้วนี่ มีพุทธคุณ ครอบจักรวาลเลยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ